Been wandering in the dark, a million miles apart, going nowhere. Believe that even if we're lost, you know it won't be long till we get there.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับซองTORSAKครับ ที่เราจะพามาเลาะสวนมะนาวครับ กินมะขามอยู่ มะนาวนี่ก็เราจะมาเฮ็ดเมนูหยังก็บ่ฮู้ครับมัน ถ้าเบิ่ง สิพาเลาะ เจ้าของสวนเพิ่นบ่อยู่ ลัก นี่ก็ต้นมะกล้วยครับ กล้วยด่างกล้วยด่าง ไป นี่ก็เป็นคอกไก่เก่าครับกับคอกหมูเก่า ของเฮียต้นนั่นเอง นั่นแหละครับ ต้นมะพร้าว นี่แหละเรากินมะนาวแล้วเราจะไปกินมะพร้าวอีกครับ หลายพันล้านบ่นี่ สวนมะกะทันด้วยไปหาเอามะนาวจักหน่อยเขาเจ้าสิจับเรา หาไม้ต่อยกันครับ และเห็นแล้ว เราต้องใช้ไม้ต่อยครับเพราะว่าต้นมะนาวเราสูงแฮง ไม้ต่อยเอาเพราะว่าต้นมะนาวเราสูง โอ้ฮ่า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  ปี ยักบ่ปีกล้วยฮะ เออนั่นแหละบ่มีหยังไป เจ้าบ่ครับหมากตังกบ บ้านเจ้าฮ้องหยังหมากนี่ บ้านผมฮ้องหมากตังกบ บ่แซ่บปานใด นี่ครับเฮาฮอดแล้วครับต้นมะนาว มันสูงแฮงเราต้อง ใช้ไม้นี่ครับต่อย ไม้ประมาณ2เมตร3เมตร ต่อยเอา สูงแฮงครับ นี่นะครับหน่วยหนึ่ง สูงแฮงครับต้นมัน <laughs> สองหน่วยนะครับ เอา3หน่วยพอมื้อนี้ฮะ นี่ ขม หนามปักมือ โอ้ยหนามส่ำนี้ก็ปักได้ เจ็บ นี่ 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 โอ้ยเจ็บเอานี่ไปคืนครับ
A few moments later.
นี่ครับเป็นอุปกรณ์ที่เราเตรียมมา มีด แก้วครับ สำหรับก้อยมะนาวของเราในวันนี้ เราก็จะเอ็ดกินกันเลยครับเอาละครับตอนนี้เราก็จะไปเอ็ดมะนาวกินเลยครับ เราจะหั่นเปลือกออกเลยครับ เพราะว่าเวลาเรากินเปลือกแล้วมันขมครับ เบิ่งวิธีการหั่นพี่น้องใกล้ๆ เราจะหั่นเปลือกออกนะครับเพราะว่า เวลาเรากินแล้วมันถึงเปลือกแล้วมันขมครับ จะไม่กินเปลือกนะ เป็นสิบ่จับเราบ่วะ โจรลักมะนาว หั่นเปลือกออกเลยนะครับ เราจะไม่กินเปลือกเพราะว่ามันขมนะครับ โอ้แต่ตอนนี้ทำไมเจ็บมืออย่างมะนาวมีพิษหรือเปล่านี่ คันว่าแบบเมื่อกี้นี้แถวบ้านห้องว่าเว้าไทยตกป่องนะครับ ขออภัยด้วยครับถ้ามีเสียงเครื่องตัดหญ้า ตัดหยังก่อน แถวบ้านเกษตรกรหลายครับ มะนาวก็เทื่อแรกก็ใสๆครับ ผมปอกไปปอกมาเริ่มแหล่ครับบ่รู้จักมันเป็นหยังมันคือแหล่เอา <laughs> เป็นน้ำบักนาวบ่ข้างในว่ามันแหล่ หรือเป็นน้ำมือ
เป็นนำมือครับ
ว้าย มือผม ล้างอยู่ได้เมื่อวานนี่ฮะ <laughs> นี่ครับปาดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ
เจ้าของสวน
เมื่อกี้นี้เจ้าของสวนเพิ่นบ่เห็นเฮาครับ เอาใบไม้เหน็บหูไว้เมื่อกี้นี่แบบนี้ เพิ่นเลยบ่เห็นเฮา มีวิชาเด้ เอาเฮากินจักสองหน่วยพอเนาะ บ่กินหลายดอกตากล้องกินอยู่บ่
บ่
กินผู้เดียวก็ได้สองหน่วยพอ มื้อนี้ห้องน้ำผมจองครับบ่ให้ไผเข้านำอยู่เรือน โย่ ตัดผลึกแท้หญ้านี่ นะครับ ตอนนี้เราก็หั่นแล้วครับ จากใสๆมันก็สิเป็นแหล่ๆเล็กน้อยครับ เพราะว่าบ่ได้ล้างมือ ล้างอยู่เมื่อวานนี้ สีใสๆแบบนี้นะครับ ส้ม เราก็สิมาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ แต่ว่าเราลืมเอาเขียงมา หั่นใส่เทิงนี้เลยเรา อย่าไปหยอง ดูครับน้องๆ โย หนามยาหยุ่มนี่ค่อยสิกินบ่วะ เนี่ยการหั่น มันถืกมือก็ได้กินเลือดนำเลยแหละ อันใดอันมันใหญ่ก็หั่นให้มันน้อยๆ ลืมเอาเขียงครับ มันก็ต้องใช้แบบนี้แหละ ระวังเลยครับ ถ้าเราถืกจับย้อนหมากนาวนี่ เราก็สิยอมแล้วไป โอ้ย ครับ การหั่น การหั่น ครับ ตอนนี้เราก็หั่นแล้วครับ แบบนี้เลยครับ นี่ก็แจ่วของเราครับ เราก็คลุกเคล้า คลุกเคล้า แถวบ้านเรียกก้อยหมากนาวนะครับ แต่ภาษาภาคกลางเนี่ยเขาเจ้าฮ้องหยัง เจ้าฮ้องหยังภาษาภาคกลาง ลองก่อน ยำหรือเปล่า
ก้อยมะนาว
ก้อยมะนาวเนาะ อุ้ย น้ำลายไหล เบิ่ง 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 สีใสๆ แบบนี้ สีใสๆ แบบนี้นี่ ส้มตาปิ้นนะครับ น้ำลายไหล เฮ้ย นี่ครับ สีใสแบบนี้เลยครับ นี่ก็แจ่วของเรา หวานครับ หวาน หวานขนาดเลยครับ หวานครับ สีใสๆ แบบนี้หวานชิบหาย หวานจนตาขยิบ น้ำลายแตก กินบ่ตากล้อง
กินให้หมดเจ้าหั่น เบิดอยู่บ่เบิดอยู่บ่
หมด ห้องน้ำมื้อนี้ผมจองครับ นี่แหละเหตุผลที่แกะเปลือกมันออก มันจั่งบ่ขม เบิ่งกินคำใหญ่ๆเบิ่งนี่ ใหญ่โพดบ่
ไปจัดไป <laughs> ทรมานตัวเองเนาะ
หวาน
หวานจนน้ำตาแตก
หวานแฮง หวาน สองหน่วย จองห้องน้ำมื้อนี้ฮะ คล้ายๆมักส้มโอเลย ปานกินมักส้มโอ แต่ว่าส้ม เนื้อมันก็คือมักส้มโอเลยบ้านเฮา เบิดอยู่บ่วะ
ไปลักหมากสีดาบ่
เพิ่นก็สิบ่ฮู้ดอกเนาะ เมื่อกี้เฮาใช้วิชาหายตัวยังบ่เห็น หวาน กินให้หมด กินให้หมด หวานครับ หวานแฮง
สุดท้าย
คำสุดท้ายครับ รู้เรื่อง ผม
ใส่ว่าหวาน
หวาน หวานหน่อยหนึ่ง หวานแห้ง เฮาก็สิเก็บมือเฮือนพร้อมเลยเฮาก็ หลักอีกเฮา เก็บมากินเฮือนพร้อม
นี่มาเอาหน่วยกองจับดึง
นี่บ่ นี่ ดิดเอาเลยเฮา
บ่เอาไม้ต่อยบ่ บ่เอาไม้ต่อยบ่
ว่าอยู่เลย
เออ โอ้แม่นสารคดีตลาดสด
ครับ สามีกับพ่อแล้วครับ
หล่น
นี่เพิ่นสิจับ เมื่อกี้นี่เฮาแนมเห็นมะพร้าวลัก <laughs> ลักเบิด มะขามครับ โอ้เอาแจ่วมากินกันนะวะ สดๆจากต้น พอ หมูเจ็บท้องจาน มันคือดาครับ แต่ยังบ่ใหญ่ ถ้ามันใหญ่ก่อนจังมาหลัก <laughs> ส่วนมันกระทัน
ถั่ว
มะกวง โอ้ เบิ่งหมากมันดูมีระบ่ ต่อคือหลายได้สอ แน่นอน อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ถอยเอาสไลด์ โอ้ต่อหลายขนาดครับ หมากมันยังบ่ออก แต่หมากหนึ่งที่มีคือหมากพร้าวตอน ลัก แก้เผ็ดครับ แก้เผ็ดแก้เผ็ด เอาไปกินเฮือนลืมเอามาไอ้ผ้ามา สรุปก็คือมื้อนี้เขาก็คือหลักทุกอย่างเอาทุกอย่างที่อยู่ในสวน ถ้ามีคือเอา
เจ้าของสวนมา ไปลักมา
เจ้าของสวนมาครับ มาครับ ตอนนี้เจ้าของสวนมาแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องTORSAKนะครับ บ๊ายบายครับ เอามะพร้าวมากินครับ